ดูทิศทางการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากในปีหน้านะครับ ก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศใช้มาตรการคุมเข้มข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อลดฝุ่นข้ามแดนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป ผู้นำเข้าจะต้องมีหลักฐานแสดงว่าข้าวโพดนั้นมาจากกระบวนการผลิตที่ปลอดการเผา และหลังจากกฎหมายอากาศสะอาดมีผลบังคับใช้มาตรการจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นอีกนะครับเช่นการนำเข้าจะต้องใช้ใบรับรองจากหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับของประเทศผู้ส่งออกเท่านั้นและก็ต้องมีแผนที่แปลงปลูกมาประกอบด้วย และวันนี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาผลกระทบการเจรจาภาษีสหรัฐนะครับซึ่งการเจรจานั้นไทยมีการปรับโควต้าการนำเข้าข้าวโพดจาก 54,700 ตันต่อปีอัตราภาษี 20% เปลี่ยนเป็นนำเข้าข้าวโพด 1 ล้านตันต่อปีภาษี 0% เริ่มมีผลตั้งแต่ปีหน้านะครับ แม้ว่าไทยจะผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้น้อยกว่าความต้องการและจำเป็นต้องนำเข้าเพิ่มเติมนะครับแต่ครม.ก็ยังกังวลว่าการนำเข้ามามากๆอาจจะกระทบต่อเกษตรกรไทย จึงมีมติปรับแผนการนำเข้าข้าวโพดนะครับให้นำเข้าเฉพาะช่วงที่ไทยไม่มีผลผลิตหรือจากเดือนกุมภาพันธ์ถึง 31 สิงหาคมของทุกปีเปลี่ยนเป็นตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 มิถุนายนหรือก่อนที่เกษตรกรไทยจะเก็บเกี่ยวผลผลิต และก็มีสูตรนะครับ3 ต่อ 1 สัดส่วนการนำเข้าข้าวโพด เอกชนที่ต้องการจะนำเข้าข้าวโพด 1 ส่วนจะต้องมีสัญญาซื้อข้าวโพดในประเทศ 3 ส่วนครับ
ก็เลยขอปรับเกณฑ์ใหม่ เป็นเปิดโควต้าให้ มีการนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเข้ามาได้ จากสหรัฐอเมริกานะครับนำเข้ามาได้เนี่ย1 กุมภาถึง 30 มิถุนา ซึ่งก็จะเป็นช่วงก่อนที่ ช่วงผลผลิตของไทยจะออกเนี่ย2 เดือน ซึ่งสิ่งนี้ก็น่าจะช่วยตรึงราคาได้ สมมติต้องการจะนำเข้าข้าวโพดจากอเมริกา100 กิโล ผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องมีสัญญาซื้อข้าวโพดในไทย300 กิโล นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนกลไกในการ รักษาเสถียรภาพและก็ช่วยเกษตรกรได้ นะครับนอกจากนั้นนะครับรัฐบาลก็ยังมีแนวทางในการรักษาเสถียรภาพแล้วก็ครม.ก็ได้อนุมัติวงเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สินเชื่อในการชะลอข้าว นะครับให้กับเกษตรกรให้กับ ชะลอข้าวโพดขออภัยครับในการชะลอข้าวโพดให้กับเกษตรกร มาตรการในการเปลี่ยนตลาดมาตรการในการอุดหนุนการขายต่างๆเหล่านี้เป็นต้น